สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ เจอตามเน็ตตามเว็บต่างๆ แล้วซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันได้จริงหรือได้ไม่จริง แต่ที่ผมเห็นเขาเขียนว่า คว้าโอกาสลงทุน หุ้นยักษ์ใหญ่ระดับโลกด้วยงบ 1,000 บาท รับปันผลสูงถึง 12,000 ต่อเดือน ผมมองว่ามันเกินจริงไป เพราะว่า เอา 1,000 มาแลกกับ 12,000 เท่าต่อเท่าเลย ครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ ซึ่ง ถ้าเราอยากรู้ว่าจริงหรือไม่จริง วิธีแรกเราเห็นพวกโลโก้อะไรร้าน ทักไปหาในบริษัทยักษ์ใหญ่คือบริษัทแม่เลย แล้วถามว่ามันเป็นอย่างนี้ไหม มันได้จริงไหม หรือ คือคอมเมนต์ข้างล่าง ทักไปถามเขาเลย ซึ่งผมเลื่อนไปอยู่ก็มีคอมเมนต์นึงขึ้นมา เป็นคอมเมนต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดู อันนี้จะเป็นช่องคอมเมนต์นะครับ ที่เขาเขียนว่าโดนไปแล้วจ้า โดนแบบไหนคะ โดนไปเท่าไหร่ วิธีโกงเป็นยังไง ก็เขาก็จะบอกว่า คือครั้งแรกเราโอนเงินให้เขา 1,000 ให้เราเทรดตามเขาแล้วให้ถอนกำไร แต่ทุนให้ถอน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ากำไรที่ถอนอ่ะมันเท่าไหร่ แล้วให้โอนอีกเพื่อเทรดต่อ โอน2ต่อนี่แบบเหมือนโกงชัดเจนเลย แทนที่เราโอนแค่ครั้งเดียวก็น่าจะจบแล้ว นอกนั้นเอากำไรแต่อย่างเดียวก็พอแล้ว พอให้เราโอนเพิ่มวงเงินอีก พอได้กำไรครั้งที่2ถอนไม่ได้ ให้เพิ่มวงเงินให้ครบ3รอบ พอทำไปอย่างเงี้ยครั้งละพัน 3รอบก็ 3,000 โดนไป 3,000 กำไรที่ได้มานี่ก็คืออีก 1,000 เป็น 4,000 สุดท้าย เขาให้โอนอีก 6,800 จะเบิกได้ทั้งหมด แต่เขาล็อก แต่โชคดีที่ไม่โอนไป แต่ถ้าเราโอนไปอ่ะ คือหาย คือผมอยากจะเตือนภัยไว้ ไม่อยากให้ใครโดนหลอกอะไรพวกแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ